ในกรณีที่เราถือวีซ่านักเรียนนักศึกษา เราจะสามารถทำงานอิสระหรือ Selbstständiger หรือเป็นฟรีแลนซ์ได้ไหม Kurz gesagt ของเราในวันนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้ว ถ้าเรามาเป็นนักเรียนนักศึกษาที่นี่ เราได้รับอนุญาตให้ทำงานพิเศษก็จริง แต่ในกรณีที่เราต้องการจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าเป็น freiberuflich หรือ Selbstständiger จะต้องบอกว่าณเบื้องต้น ผู้ที่ถือวีซ่าสำหรับการศึกษาต่อนั้น ไม่สามารถทำงานประเภทดังกล่าวได้แต่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าในกรณีหลายๆกรณีที่เราอาจจะเรียนมาเฉพาะทางที่จะต้องควรทำงานในสาขาหรือแขนงนี้โดยเฉพาะจะไม่มีโอกาสเลยเหรอที่เราจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์ที่เยอรมนีในระหว่างที่เรียน ตรงนี้คุณครูก็ต้องขอบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าต้องการจะทำงานอิสระสามารถออกใบเรียกเก็บเงินได้ด้วยตัวเองนั้น เราซึ่งถือวีซ่านักเรียนนักศึกษาจะต้องไปดำเนินการขออนุญาตเป็นการพิเศษนะคะจาก Ausländerbehörde โดยเราเนี่ยจะต้องยื่นเหตุผลหรือพิสูจน์ให้ได้ว่างานพิเศษหรืองานฟรีแลนซ์ที่เราจะต้องทำนั้น มันสำคัญมันจำเป็นอย่างไรและที่สำคัญงานดังกล่าวจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเรียนอยู่ด้วย แน่นอนว่าคุณอาจจะยื่นคำร้องขอไป แต่อาจจะไม่ได้รับการให้อนุญาตก็ได้ ตรงนี้เนี่ยครูจะต้องบอกว่าครูนะคะ มีประสบการณ์โดยตรงทีเดียว เพราะว่าตอนที่ยังถือวีซ่านักเรียนนักศึกษาอยู่นั้น ครูเนี่ยได้เคยไปยื่นคำร้องตรงนี้นะกับ Ausländerbehörde ที่เบอร์ลิน เพื่อขอประกอบอาชีพเป็น Selbstständig นะก็คือเป็นงานอิสระในส่วนของการเป็นล่ามแปลภาษา ซึ่งครูก็ทำสำเร็จโดยยื่นเหตุผลว่าฉันเนี่ยเรียนมาทางสายภาษาโดยเฉพาะ แล้วก็สอบเนี่ยเป็นล่ามผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งล่ามไทยเยอรมันเนี่ยเป็นที่ขาดแคลนแล้วก็เป็นงานเฉพาะทางที่ฉันต้องทำเท่านั้นก็เลยได้รับอนุญาตให้ทำตรงนี้มาได้ แต่ในกรณีอื่นๆนะคะก็อาจจะต้องต่อสู้แล้วก็หาเหตุผลที่หนักแน่นไปยืนยันว่าเราต้องการประกอบอาชีพอิสระเพราะอะไร แล้วถ้าทางสำนักงานเขาเห็นว่ามันเหมาะสมแล้ว เราก็สามารถทำอาชีพอิสระได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเรียนค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะได้รับอนุญาตจาก Ausländerbehörde ให้ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าสามารถทำงานฟรีแลนซ์ได้แล้ว เราก็ไม่สามารถออกบิลเรียกเก็บเงินหรือทำงานได้ทันที พวกเราจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับทาง Finanzamt ก่อนนะคะ ทั้งนี้เพื่อขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ เมื่อมีเลขนี้แล้วเราจึงจะสามารถออกใบแจ้งหนี้ใบเรียกเก็บเงินโดยระบุตัวเลขตรงนี้ลงไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเรียนแล้วคิดว่าอยากจะประกอบอาชีพอิสระ หรือทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่นั้น สรุปง่ายๆก็คือณเบื้องต้นคุณทำไม่ได้นะคะ ถ้าคุณต้องการจะทำให้ไปยื่นเรื่องเป็นกรณีพิเศษกับทาง Ausländerbehörde แล้วก็ต้องให้เหตุผลที่ชัดเจนหนักแน่น หากทาง Ausländerbehörde อนุญาตเราถึงจะทำได้ค่ะสำหรับใครที่มีประสบการณ์ถือวีซ่านักเรียนนักศึกษาแล้วเคยยื่นขอกรณีพิเศษแล้วประกอบอาชีพอิสระตรงนี้ ครูอยากจะให้ช่วยมาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ก็จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไร ให้พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เช่นกัน ครูจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆ ที่ทุกคนอยากรู้มาอธิบายให้ฟังใน Kurz gesagt แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Tschüss
Ja, ich glaube, das geht schon. Probieren wir mal.
Geht das schon? ไปปิดตรงนู้น หรือไปปิดตรงนี้ โอเค เอาเรือเลยไหม
ได้เลยครับ ไปเลยสตาร์ทได้เลย
อ่ะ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 เพื่อขอเลขประจำตัวการประกอบอาชีพเป็นเลขอะไรอะที่รักเรียกว่าอะไร ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะขยับหน่อยว่า <laughs> Ja, dann kommen die Leute hin und her.